โดยปกตินะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ ได้ได้เวลาซึ่งวัวกำลังจะเข้าคอกนะครับ อ่า จะเห็นว่าวัวเนี่ย เวลาเขาหากินเนี่ย เขาจะอยู่ใกล้ๆแม่เขาตลอด นี่แม่ลูกคู่แม่ลูกนะครับ นี่คู่แม่ลูก นี่คือนางนางอ่า อ่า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  เขาเขาเขาจะเข้ามาหาคนนะครับ เขาจะเข้ามาหาคนตลอด ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้กลัวคนเลย นะครับ แต่แต่ตอนเป็นเด็กก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่พอโตหน่อยก็เริ่มเริ่ม ไม่เข้าหาคนแล้วนะครับ เห็นไหมเฮ้ยอ้าวอ้าวลูก อ้าวลูกอ้าวอ้าว เออ อ่าอ่า อ้าวอ้าว อ่า เขาจะ เอาลูกทำไมล่ะเนี่ย อืมอ่า ฮั่นแน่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  เออครีม ไม่เอาลูกไม่เอา อืม จะพาท่านมาดูใกล้ๆนะครับมาดูใกล้ๆอ่ามาดูใกล้ๆอ่า เขาเขา วัวพวกนี้เขาไม่ไม่ไม่ได้กลัวคนนะครับไม่ได้กลัว อ่า นี่ก็คู่แม่ลูก อ่านางเขียว นางเขียวคือนี่คือ ลูกอ่านางเขียวนี่ลูกตัวแรกเขาคือนาง นางมาอ่านาง อ่ามาดี มาดีคือลูกตัวแรก นะครับ อ่าแต่เจ้าเจ้านี่มันมาหาอยู่เลยเนี่ยไหมเนี่ย ไม่รู้มันมีอะไร ฮะ อ่ะ ลูก อ๋อมันอยากกินกล้วยมันอยากจะกินกล้วยเฮ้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  อ่า อยากกินกล้วย มา ลูกตัวแรกคือมาดี มาดีนี่ก็อย่างที่เคย กล่าวไว้คือ ได้มอบให้กับ ลุงพลป้าแตนไว้ นะมอบไปให้เขาแล้ว แต่ว่าอาจจะมีปัญหา ทางด้านที่เลี้ยง ท่านก็บอกว่า อ่าก็เลี้ยงว่าท่านไม่เอาแล้ว อ่า อ่าก็ ก็ตัวเนี้ย ถ้าสมมุติว่า ถ้าเขาไม่เอาเนี่ย ก็ขายได้ประมาณสัก สัก เกือบสี่หมื่นนะตัวนี้เกือบสี่หมื่น ราคาวัวตอนนี้ อ่าก็ ก็ เขาก็หากินเก่ง นะครับเห็นไหมเขากินหญ้าเขากิน แต่วัวเป็นสัตว์สังคมนะครับ อยู่ตัวเดียวไม่ได้ต้องอยู่เป็นกลุ่ม ต้องอยู่พื้นฐานของเขาต้องอยู่เป็นกลุ่ม ไม่ถ้าเขาอยู่ตัวเดียวเนี่ยเขาจะร้อง อ่าเขาอยู่ตัวเดียวเนี่ยเขาจะร้อง เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ว่า อ่า นางนาง ชื่อนางหนองนางหนองนะครับนางหนอง นางหนองทำไมชื่อนางหนองเพราะว่า แม่เจ้าครีมเนี่ยคือผมซื้อ ซื้อมาเพื่อจะขุน ส่งให้พลยคำ ส่งให้พลยคำแต่ปรากฏว่าซื้อมาแล้วไอ้เราก็คนคน คนวัดนะครับคนวัดเจ้าเก๋าเจ้าเก๋าลูกเจ้าเก๋าใช่ไหมเจ้าเก๋าเนี่ยมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ยโอ้ยดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้เฮ้ เออมาดูดนิ้วเลยเจ้าเก๋า อ่าอ่าอ่าเห็นไหมเนี่ยมาดูด อ่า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  นะครับ อ่า ก็เลยอ่า นางนาง นางนาง ก็จะพูดถึง ก็จะพูดถึงเนี่ยเห็นไหมฮะ วัวก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยสามสามตัวเขาจะไปกันเป็นกลุ่มเขาจะเล่นกันสนุกสนาน นะครับ อ่าถ้าเราอยู่กับวัวเนี่ยเราจะเพลิน เราจะเพลิน ผมนี่เพลินแต่ อ่า วัวที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย อ่า ก็ เราก็คงจะเพลินได้ไม่นานเพราะถึงเวลาเขาโตแล้วก็ไม่ค่อยมาหาเรา อ่าเห็นไหมนางหนองคือตัวนั่นคือนางหนอง นางหนองเนี่ย ที่ที่ว่าวัวเขาไปตัดสังคมเนี่ยก็ตอนซื้อแม่เข้ามาน่ะซื้อมาตัวเดียว แล้วเราก็เอามาเอามาเลี้ยง เอามาเอามาสร้างคอกเลี้ยงไว้ อ่า ที่บ้านที่บ้านบ้านในนะครับที่บ้านใน ก็ตัวเดียวเขาก็ร้อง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  เลยเราก็ต้อง ให้อ่า คนเลี้ยงวัวของเราเนี่ยที่ ที่ตอนเนี้ยให้เอาวัวมา มาส่งให้สัก สัก สองตัวเขาก็เอานางหนองเนี่ยมา ให้ให้มาอยู่คู่กับ ให้มาอยู่คู่กับ อ่าแม่ของนาง ไอ้แม่ของนางครีม แม่ของนางครีมเนี่ยเอามาอยู่คู่กันเอามาอยู่คู่กัน แม่เขาก็ร้องร้องร้องแล้วเขาบอกร้องเนี่ยสาเหตุที่วัวมันร้องเนี่ย มันเกิดจากว่ามันเกิดจากว่า วัวมันขึ้นคือต้องการผสมพันธุ์เราก็ให้สัตวแพทย์เนี่ยซึ่งบ้านอยู่ใกล้ๆกันแหละ เอามาผสมพันธุ์ แต่แม่ของนาง แม่ของนางนางครีมเนี่ย เราก็ให้ชื่อว่า ชื่อว่าค้ำคูณ นะครับแม่ของนางครีมเนี่ยเราให้ชื่อว่าค้ำคูณ ตอนนี้เราก็ใช้ชื่อของแม่นางครีมเนี่ย มาตั้งชื่อฟาร์มว่าค้ำคูณฟาร์ม แล้วต่อด้วยโคขุน อ่าซึ่งซึ่ง เราต้องการจะมาทำโคขุน อ่าเลี้ยงไปเลี้ยงมา ปรากฏว่า เรา ไม่สามารถจะ อ่า ขุนส่งเขาได้เนื่องจากว่า เราสงสารเขา เราก็อาหาร พอจากโพนยางคำเนี่ยจากพรโพนยางคำเนี่ย พอถึงเวลารับปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาอาหารมาส่งเรา อาหารมาส่งเราเนี่ย เราเราก็ ไม่ได้ให้ตังค์ถามว่าทำไมไม่ได้ให้ตังค์มันมันมันเป็นวิธีการถ้าท่านจะเลี้ยง โคขุนเนี่ย อ่าไปติดต่อสหกรณ์โพนยางคำเนี่ย เราซื้อเราซื้อวัวจากเขา อ่ากี่ตัวก็ได้ เขามีวัวเขาจะซื้ออาจะ อ่าใช้ น้ำหนัก น้ำหนักเป็นกิโลขายเป็นกิโล แม่แม่นางครีมเนี่ย อ่า เป็นวัวที่สวยตัวใหญ่ ที่น้ำหนักก็เยอะ ลูกอ่า ก็ราคาเกือบ เกือบสี่หมื่นบาท เกือบสี่หมื่นบาท อ่าเพราะเพราะซื้อตามน้ำหนัก อ่าตอนนี้ อ่ามาซื้อมาแล้วเราขายไม่ได้เราก็ต้องเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ตอน ก็ปล่อย คือ เนื่องจากว่า เรา เราเป็นคน ใจบุญหรือยังไงก็ไม่รู้เราก็เลยไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เลี้ยงไม่ได้ขาย ตอนนี้เมื่อเมื่อเราไม่ได้ขายให้เขา ควรยังคำก็ เขาก็ต้อง เอานำเงินจากเรา นะครับเอาเงินขอเอาเงินที่เรา ซื้อค่าอาหารเขาไว้โดยที่เรายังไม่จ่าย อ่าคุณสันทัดมาแล้ว เอารถไปไป ไปแก่ ไปแก่เฟือง ไปแก่เฟืองเฟืองสด วันนี้เขาเกี่ยวข้าว ไปเกี่ยวข้าวเขาแก่เฟืองสดมาเอาเฟืองสดมาให้วัวกิน นะครับนะฮะ อ่าอ่าเอาเฟืองสดมาให้วัวกิน นะครับก็ วัวเห็นก็เข้ามารุมมาตุ้มแล้ว เข้ามารุม <laughs> อ่าเข้ามารุมแล้วอ่า นะครับ นี่คือคุณคุณสันทัดคนดูแลวัวนะครับ อ่า อ่า เจ้ามาดีเอาเลยเข้าไปมารุมมาตุ้มเลย นั่นนั่นนั่น นั่นเจ้าเจ้าเก๋าวันนี้ ยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้ทักทายกัน มาลูก เก๋า อ่า ก็ก็ เมื่อเราเลี้ยงไม่ได้เราขายเราขายเราขายเราไม่ให้ให้นมเขาไม่ได้ ให้ไอ้ให้ เอาส่งให้วัวเขาไม่ได้เราก็ต้องเขาก็ต้องเก็บค่าอาหารเรา ค่าอาหารก็ตกเป็นหมื่นนะครับตกเป็นหมื่น เพราะนั้นคนคำที่เขาเขาให้เรา เลี้ยงวัวเนี่ย เขาไม่ไม่เก็บตังค์เรา แต่ เขาจะเก็บ ตังค์เราก็ต่อเมื่อ ขายวัวแล้ว ต่อเมื่อขายวัวแล้วเมื่อได้ขายวัวได้เท่าไหร่ อ่าสมมุติว่า วัว เขาขายคิดเป็นกิโลนะครับคิดเป็นน้ำหนักกิโล ได้ สมมุติว่า อ่าได้ วัวน้ำอ่าวัวตัวเมียเนี่ยแม่วัวตัวเมียเนี่ยน้ำหนัก ก็ตกประมาณประมาณประมาณ เจ็ดร้อยกิโล ฮะ ไม่ไม่เหมือนตัวผู้ตัวผู้จะน้ำหนัก บางทีก็เกือบตัน นะครับเจ็ดร้อยกิโล อ่าได้ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ก็ ก็ก็ได้เงินเท่าไหร่ก็หักเป็นค่าอาหารไปส่วนหนึ่ง คือสรุปแล้วคนเลี้ยงน่ะ ไม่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 ได้ไม่ได้เงินเท่าไหร่ ไม่ได้เงินเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่า อาหาร นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าอาหาร อ่า ส่วนใหญ่เป็นค่าอาหาร อาจจะมีสังเกตดูนะครับสังเกตดู วัวพื้นเมืองของเราแท้ๆเนี่ย วัวพื้นเมืองของเราแท้ๆเนี่ยอย่างแม่เจ้าเก๋าเนี่ย เขาจะไม่ค่อยสนใจกินเฟืองเท่าไหร่แต่เขาสนใจจะหาหญ้ากิน ถ้าเขาวัววัววัวพื้นเมืองหรือวัวกี้เราเนี่ย อาจจะเป็นวัวที่หากินเก่งหากินเก่งมาก เพราะนั้นเราไม่ต้องเลี้ยงวัวกี้ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง คำนึงถึงเรื่องอาหารเท่าไหร่ แต่ว่าจะเป็นวัวที่ไม่โต แต่เป็นวัวที่เนื้อราคาราคาไอ้เนื้อ เป็นเนื้อที่มีคุณภาพดีสำหรับวัวพื้นเมืองของของจังหวัดสกลนครนะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับพอเอาเอา เอาอาหารมาเอาเอาเอาเฟืองสด เฟืองสด เฟืองสดหรือเฟืองฟางสดเนี่ย คือฟางซึ่งเพิ่งเกี่ยวข้าววันนี้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็เอา เอา ไปขนมาเลย นะครับ ไปขนฟางมา เอามาเอามาลง มันวัวก็จะชอบ เพราะว่ามันจะยังมันยังสดเพิ่งเกี่ยวปุ๊บต้นสดสด อ่าไม่ไม่เหมือนฟางซึ่ง ซึ่งเราเรา เรา เกี่ยวแล้วเราตากแห้งแล้วเราเราก็ มัด รวม มัดรวมแล้วก็ เอามา ซื้อมา ซื้อมา ตอนตอนผมทำ เห็นไหมโรงเฟือง ตอนผมทำเนี่ย วัวเป็นร้อยเนี่ย เราก็ซื้อเฟืองมาใส่ ใส่เนี่ยประมาณห้าพัน ห้าพันอ่า ห้าพันก้อน ห้าพันก้อนจะเป็น ก้อนหนึ่งก็ราคา เอ่อ เอ่อก้อนละยี่สิบก้อนละยี่สิบห้าบาทนะครับ เห็นนะครับโรงเฟืองมันก็ มันก็อยู่ในสภาพ ใหญ่โตนี่เป็นมาตรฐานนะครับเนี่ยเป็นมาตรฐาน อ่า ถามว่าทำไมไม่ทำ ฝาล้อมโอ้ไม่ได้แล้วครับฝาล้อมเพราะเฟืองเวลา เก็บทับถมไว้มันร้อนมันร้อนมากถ้าเราทำฝาล้อมไว้ไอ้ฝาล้อมไว้ ทำผนังล้อมไว้เนี่ยหรือเอาสังกะสีมาตีแต่รอบๆเนี่ย มันมันก็จะเกิดความร้อนอาจจะเกิดอัคคีภัยได้เพราะฉะนั้น ต้องทำโล่งๆอย่างนี้แหละนี่นี่คือมาตรฐานนะครับมาตรฐาน มาตรฐาน อันนี้อันนี้ จะจุ จะจุได้จะจุ เฟืองได้ประมาณ ห้าพัน ก้อน ก้อนละยี่สิบห้าบาท ก้อนละยี่สิบห้าบาท อ่า ก็ตกเป็นเงิน หลายแสนบาทอยู่นะครับหลายแสน เพราะนั้นเราเลี้ยงวัวไม่ใช่เราเราเราลงทุนน้อยนะครับลงทุนเยอะ ยิ่งเลี้ยงวัวเยอะยิ่งลงทุนเยอะ อ่ายิ่งลงทุนเยอะ นะครับ อ่ายิ่งลงทุนเยอะ นี่สาเหตุที่มันมีเนี่ยสาเหตุที่มันมี วัวขึ้นมาเป็นร้อยตัวเนี่ยเราเอามาจาก ไปเอามาจากคนเลี้ยงเนี่ย อ่าคนเลี้ยงซึ่งวันวันหลังผมจะ พา ท่านไปดูฝูงวัวต่างๆที่ฝากเขาเลี้ยงไว้เลี้ยงแบ่งครึ่งลูกไว้ อ่าก็ตกก็ก็เห็นแล้วน่าดูนะครับน่าดู อ่าน่าดู อืมปัญหามันจะเกิดคือวัวมัน วัวมันไม่
เอา
วัวมันไม่
ปัด
วัวมัน วัวมันไม่สนใจอะไรแล้วตอนเนี้ยนะ
มันก็เยี่ยมระยะ
อ่า ก็เลยแม่นางครีมเนี่ยก็เลยกลายเป็นชื่อ
เพิ่นบรรยายกันงัวมันก็เยี่ยมแล้วนะ
ชื่อ ชื่อ ชื่อฟาร์มไปเห็นไหมเจ้าของแท้จริงเนี่ยเจ้าของฟาร์มตัวจริง <laughs> เจ้าของฟาร์มตัวจริง
เอาไว้
อ่า
ตัวจริง ตัวปลอม นี่แหละของแท้นี่นางเอก
อ่า อ่าแม่นางครีมก็จะชื่อค้ำคูณ แล้วก็เลยตั้งชื่อค้ำคูณฟาร์มไว้ อ่าค้ำคูณฟาร์มไว้แต่โดยปกติ อ่าคุณเจ้าของฟาร์มเนี่ยก็จะเรียกว่า นางอ้วนนางอ้วนเพราะมันอ้วน อ่า อ่าตอนนี้ อ่าพอมันมีลูกตัวที่สองเนี่ยปัญหาตามมาคือ มันมัน มันมันเป็นโรคบางอย่างคือ
เอาอาหารมาให้ป้านี่
ลุกไม่ขึ้น ก็เลยกลายเป็นว่า
เสกสรรจะดี
ต้อง ต้องต้องต้อง
มาเพื่อกับเสกสรร
ต้องต้อง
ป้าบ่อยู่เขาก็เห็นนั่นก็ดี
ต้องขายไปนะครับต้องขายไป เพราะว่าล้มแล้วเราก็เราเราก็ทำไม่เป็นเราก็ก็ขายขายเหมือนเหมือนขายซากอะราคามันก็ไม่ได้
แน่ได้
ไม่ได้เท่าไหร่
ไข่เนาะ
ที่ว่าขายซื้อมา
คนมา
ตกสี่หมื่น อ่าขายซากได้ไม่ไม่
มัน
พันสองพันประมาณนั้น อ่าประมาณนั้น อ่าก็ได้ ก็ได้ ก็ได้ชื่อฟาร์มมาคือฟาร์มค้ำคูณ อ่าตอนนี้ ด้วยความด้วยความว่าเราเป็น เป็นเกษตรกรหรือเขาเรียกว่าเป็น สัตวบาสัตว์เขาเรียกสัตวบาลเหรอ คนเลี้ยงวัวนั่นนะ อ่าเป็นเป็น เป็น คนเลี้ยงวัว เราก็เราก็จะได้ อ่า ได้วัว ได้ได้ชื่อมาพอได้ชื่อปุ๊บ ผมก็เลยเอาชื่อเนี้ยมาตั้งเป็นชื่อ อ่าอ่า เอามาตั้งเป็นชื่อของเฟซไอของ ของ ของตัวเองในใน ใน YouTube YouTube ผมก็เลยมีชื่อว่าค้ำคูณ ค้ำคูณ อ่าค้ำคูณ แล้วต่อด้วยหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่คืออะไร ค้ำคูณมาจากชื่อของฟาร์มหนึ่งเก้าสี่คือบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ที่เราที่เรา บ้านเลขที่วัวนะที่เลี้ยงวัวนะเป็นบ้านเลขที่หนึ่งเก้าสี่
มัน
ตอนนี้ต่อด้วยชื่อตัวเองวงเล็บไว้คือ Thawin นะครับ
งอก
เมื่อเช้าไป ไป พบกับท่านทนายสมเกียรติ
ได้ได้เด้อ
ท่านทนายสมเกียรติ ก็บอกผมว่า เอ้าคุณ คุณแม่ คุณแม่ชวลาเนี่ย
เนาะ
เป็นคนที่
บ้านมันก็จะมา
เป็นคนที่
บ้านที่ฟ้าเอ็ด
อ่า คนรู้จักเยอะ เพราะคุณแม่ชวลาเนี่ย จะทำคลิป อ่า จะทำคลิปเยอะไปโพสต์ลงใน ในไอ้ อ่า ไลน์บายมั่งมีนั่นแหละ ตอนนี้พ่อไม่ได้ทำเลย
เขา
พ่อเลยต้อง ต้องงานหนักหน่อยละ อ่า ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมก็เลยบอกว่า เอ้า ผมก็ลงนะ
เขาว่าไป
ยอด ยอด อ่า ยอด อ่า subscribe ผมนี่ก็ ก็ไม่น้อยนะ ในเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยยอด subscribe ก็เป็นร้อยนะ ผมก็พูดกับทนายไป อ่า ทนาย ทนายบอก เออ จำชื่อ อ่า พ่อไม่ได้ อ่า จำชื่อ อ่า อ่า YouTube พ่อไม่ได้ พ่อ YouTube พ่อชื่ออะไรนะ ก็ไปดูกัน อ๋อ ทนายก็เห็นแล้วก็ เออ เห็นเงียบๆอย่างนี้ ยอด subscribe ก็ไม่น้อยหน้าเขาเหมือนกัน อ่า วันนี้ อ่า ลงเท่านี้ วันนี้รถจอดนี่เปล่าอ่ะ
ไม่เอากลับบ้าน
เอาไปแก่มาอีกเหรอ
ครับ
อ่า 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 ภาษา ภาษา ภาษาผู้ไทยคำว่าแก่เนี่ย คือแปลว่าเข็นมา เอา เอารถเนี่ย เอาล้อเนี่ย ไปเข็นเฟืองมาเหมือนวันนี้ไปแก่เฟืองมา เฟือง เฟืองสดนะครับ เขาก็จะ อ่า เอ่อ พวกนี้เขาจะเป็นเกษตรกรที่ ที่มี มี มีความพยายามมาก เอาละครับ วันนี้ก็จะลงแค่นี้ ลง ลง ลงคลิปแค่นี้นะครับ ซึ่งเป็นยาวมาก ตั้ง ยี่สิบ นาทีละ ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ วัวก็เข้าคอกแล้ว อ่า ก็ ก็ตกประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาที สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ